วันนี้เราก็จะมาทำนาฬิกาแบบกราฟนะคะ ก็เข้าไปที่ Edit Part ค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ New File New HTML Page นะคะ ก็จะได้ดังภาพค่ะ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Script Language ค่ะ แล้วก็ Enter ลงมานะคะ เราก็ประกาศตัวแปรนะคะ ให้กำหนดความสูงแล้วก็ความกว้างเท่ากับ 10 นะคะ แล้วก็ขนาดของตัวอักษรนะคะ เท่ากับ 11 ค่ะ จากนั้นเราก็ enter ลงมานะคะ แล้วก็ประกาศตัวแปรให้ตัวหนังสือนะคะ มีสีดำค่ะ แล้วก็มีความหนานะคะ Enter ลงมานะคะ Enter ลงมานะคะ อันนี้เราก็จะกำหนด ลูปให้มันนะคะ ก็บรรทัดที่ 29 นะคะ พอแบบครบรอบแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มนับใหม่นะคะ ต่อไปก็บรรทัดที่ 31 นะคะ มันก็จะทำวนซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็ enter ลงมานะคะ ค่ะบรรทัดที่ 38 นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันการจัดการเวลาในปัจจุบันค่ะ แล้วก็บรรทัดต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 40 ค่ะ ก็จะเป็นการบอกว่าเวลานั้นนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็บรรทัดต่อไปนะคะ ก็กี่ชั่วโมงค่ะ แล้วก็กี่นาทีคำสั่งพวกนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มไปทีละ 1 ค่ะ จาก 60 วินาทีนะคะ เป็น 1 นาทีค่ะ จาก 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมงค่ะ เหมือนเป็นเงื่อนไขค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดนี้นะคะก็คือแบบหลังจากมีการโหลดหรือ control ข้อมูลทุกอย่างที่สมบูรณ์แล้วนะคะ มันก็จะแสดงผลออกมาผ่านทางเว็บให้เราเห็นค่ะ อันนี้นะคะก็เมื่อครบรอบเวลานะคะ มันก็จะทำการเปลี่ยนค่าใหม่ค่ะ โดยที่จะไม่เก็บเวลาเก่าไว้นะคะ มันก็จะแสดงเวลาในปัจจุบันค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็ ปิดสคริปต์ค่ะ อันนี้เราก็จะให้ชั่วโมงมีตัวแปรเป็น h นะคะ แล้วก็ นาทีมีตัวแปรเป็น m นะคะ แล้วก็ วินาทีมีตัวแปรเป็น s ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการจัดการเวลาในปัจจุบันนะคะ now เท่ากับ new data ค่ะ แล้วก็มีการแสดงเวลาว่ากี่ชั่วโมง กี่นาที กี่วินาทีนะคะ จากนั้นเราก็เซฟนะคะ ไว้ที่ไดไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็นามสกุล ไฟล์นะคะเป็น html ค่ะ เราก็มาลองเปิดดูนะคะ ก็จะได้ดังภาพนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ